ครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่ หลุมหลบภัยทางอากาศกับผาตะวันภูตะวันรายการผีทีวี นะครับเข้าไปแล้วนะครับ โอ้เส้นทางลึกลับมากเลยนะครับ เส้นทาง adventure นะครับสิ่งแรกที่เราเจอก็คือ อะไรนะครับ
ผีเสื้อ
มอสตามหินนะฮะ สวยงามอารามแท้และตะลึงจึงได้บอก นะครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้มาทำเอาไว้นะครับ
เหมือนลาน
สงสัยอย่างว่าใครมันจะมาทิ้งระเบิดบนภูเขานะฮะเราจะไปดูกันนะครับเห็นเขาบอกเป็นถ้ำนะฮะ โอ้โหเริ่มแรกก็ adventure เลยนะครับ ตรงนี้เป็นเหวเลยนะฮะ นะฮะมองลงไปเป็นโพรงนะครับนี่นะครับ ภูตะวันผาตะวันตรงนี้เป็นโพรงอุโมงค์ถ้ำนะฮะ นี้เราก็ ก้ามลงบันไดไป นี่นะฮะเป็นโพรงข้างล่างครับหวาดเสียวมากเลยนะครับ ไกลไหมฮะ
ไปไม่ถึงนะฮะ
อ๋อนิดนึงไง
มันต้องถอยหลังเลย
อ่านี่
โหสูงมากเลยนะครับตรงนี้
ทำไมต้องถอยหลังลงด้วย
ปลอดภัยกว่า
โหเนี่ยนะครับลึกลับมากเลยนะครับ
หลบ
ลึกลับมากเลย
ก็เอาไปเขียนซิมิลัน
หลบแค่นี้เขาก็ไม่เจอแล้ว เครื่องบิน
ภูตะวันบอกหลบแค่นี้ก็ไม่เจอนะลึกลับมากเลยนะครับตรงนี้ อ่าหันมามองกล้องหน่อยถ่ายภาพนิ่งเก็บไว้ มองไม่เห็นนายมันต้นไม้บัง ยืนใกล้ๆพี่ภูมิ อ่ะ หนึ่งสอง แชะ หนึ่งสอง แชะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตามลงไป
ระวังนมนะมันชัน
ก็เอาไปเขียนซิมิลันดิ
ตรงนี้สวยมากเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โห
หลบตรงเนี้ย
ตรงนี้แหละ
นี่นะฮะมีคนอยู่ข้างบนนะครับ
ลงมาไม่ก็ขาสั่นหมดอะแต่มันมีสองฝั่งมัน
เดินลงไปต่อดิ
ผมไม่ได้กลัวร่วง
เยอะเหรอ
มันกลัวไม้หัก เฮ้ยเพิ่งลงมาเดินลงไปใต้นั้นนะ หลบระเบิดขึ้นเร็ว ใจเย็นๆพี่น้องระวังร่วง
ไปนี่ไงภูมิมันมีทางไปทางนู้นนะฮะเป็นถ้ำเห็นเขาบอก
ตอนนี้เราก็เข้ามาในถ้ำแล้วนะฮะ
มีไฟไหมฮะ
ไม่มีไม่มีมันมีแต่มองอยู่
ไม่ต้องใช้หรอก
โอ้โหมืดเลยนะครับ มืดตื้อๆนะฮะ
ตรงนี้ระวังนะ
มีเส้นทาง
ตรงนี้มีร่อง
โอ้โหลึกแจ๋วครับเส้นทางนี้แจ๋วมากเลยนะครับ
ตรงนี้ระวังนะมีร่อง
นะฮะ โอ้โหเป็นถ้ำอย่างนี้นี่เองนะครับมีแสงลอดมานิดหน่อย
มีร่องแล้วอะ
เนี่ยฮะ เป็นร่อง
อุ้ยหนาว
เจ๋งนะครับ
เย็นดี
ว้าว เหมือนเรื่องซิมิลันเลยเข้ามาในชุมชนผู้วิเศษเออมาถ่ายที่นี่เลยดีกว่า
เฮ้ยไอ้
ยาก
ขออนุญาตครับ
เหม็นอะไรเหมือนขี้แมวเลย
น่าจะขังขังเราอ่ะ นี่ไม้ผูกอันหนึ่งเลย
มีไม้ผูกหนึ่งด้วยนะครับ
นั่นก็ ฮะ
นะอันที่สี่
เออปลายหินนี่
มันขาวเหรอ
หลบของใคร
กิน
ใครมาก่อนใครก่อน
กินเหม็นๆนิดหน่อยนะฮะ
ก็คงจะไม่ใช่หนู
โอ้ต้องลงไปอีก
เหม็นมึกเลยอุ้ยหนาวมือน่าจะเอาถุงมือ
กะว่าจะลงไปถึงไหนครับเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็สุดทาง
สุดแล้วมั้งครับเนี่ย หมดยังนี่เราก็ยังไป
อย่าง
เข้ามา
ได้อีกเหรอ
ไปได้อีกเยอะแยะครับ
ประมาณร้อยเมตรได้แล้วนะครับ
เคยมาแล้วอ่ะ หลบระเบิด
โอ้โห ไม่รู้จะหลบระเบิดไปถึงไหนกันนะครับเนี่ย นะตอนนี้คอมมิวนิสต์ภูมิก็ พาเราไปนะสหายภูมิ โอ้โห สหายภูมิไปไหนต่อครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆครับ
เคยมากี่รอบนะ
สองสามรอบ
สามรอบ ไปถึงไหนอีกไปเรื่อยๆแล้วมันไปโผล่ตรงไหน
ไปเรื่อยๆโผล่ตรงทางเข้าครับ
ที่เดิม อ๋อ
โผล่ตรงทางเข้า
โผล่ตรงทางเข้านะฮะโอ้โห adventure มากเลยนะครับ โอ้อันนี้มืดเลยนะฮะ
รู้สึกนอนเลยนะ
เย็นเลย
เย็นเย็นกว่าแอร์ด้วยอีก
ระวังนะฮะมีไม้ผุๆนิดหน่อย โอ้ตรงนี้เป็นหินก้อนใหญ่
โอ้ยอย่าเลยไม่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวขอพักก่อนนะฮะผมจะใช้กล้องเป็นทางที่นะฮะ
ถ่าย
สหายทั้งหลายทำเอาไว้นะครับ โอ้โห
ไม่ไหวอะเนี่ย
ก็
ฮะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่นี่ ก้มไปไม่ได้อะมันเตี้ย
มุดต้องมุดมา
เฮ้ย แล้วไงอ่ะ
ก็ปีนขึ้นมาเลย
เฮ้ยพี่ไม่ได้อ่ะ หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
อ่ะมองกล้องนะหนึ่งสอง แชร์อ่ะกดปุ่มไหนวะ แจ๊บ
จะออกแล้วตรงนี้ก็ออกแล้ว
หนึ่งสอง แชบ คนอ้วนเดินไม่ได้เลยนะครับมุมนี้มันแคบมาก เอ้ย โอ้โหมุมนี้สวยนะครับ ทำให้เห็น
เวลาเวลาแบบเครื่องบินจริงๆจะวิ่งทันอะ
ฟ้า ก็คงไม่ทันหรอก
ปึ้ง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 
เส้นทางแบบ
อ๋อเครื่องบินมันก็บินผ่านรอบเดียว
มันลาดตระเวนเหมือนว่า
ออกมาแล้วนะฮะด้านนอก
ก็โลชั่นไปครึ่งแผงอีกครึ่งหนึ่งยังแตกอยู่
อ๋อ ทำนี้
<laughs>
ออกมาแล้วนะครับ
ไปทางไหนอ่ะ
ก็ขวาตะกี้เราก็เพิ่งเข้าทางนี้ ไปอีกเหรอ
ไม่รู้ว่ามันไปตรงไหนลองดู
อ่ะไปต่อ เอ๊ะตะกี้เรามาทางนี้ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
มันมีสองทางอะไปทาง
โอ้ย
เป็นไงครับคุณพุทธวันเส้นทางนี้
ก็ลึกลับซับซ้อนมีความอุ้ยระวังกิ่งไม้
ซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ โอ้โหนี่นะฮะเป็นเหวเลยนะครับตะกี้ที่เราดูอยู่ก็คือตรงนี้เองนะครับ
อ่ะ
เป็นแผ่นหิน
เฮ้ยแน่ใจเหรอว่าทางนี้
นี่ไง
เดี๋ยวไปออกที่เมืองลับแล
นี่นะฮะเป็นเหวมองลงไป ลึกมากเลยนะครับ โอ้โห ลึกมากเลยนะครับตรงนี้ดูดูจากแนวต้นไม้นะฮะ นี่นะครับ ผมเหนื่อยเลยนะฮะตอนนี้หอบ ตามวัยนะฮะ อ๋อมีมุดไปทางนี้อีกครับ โอ้โหลึกลับมากเลยสนุกมากเลยนะครับ เส้นทางนี้ กลับมาที่เก่าอีกนะครับที่เก่าว่า
ใช่ใช่ถูกไหม ระวังตกร่องตกอะไรนะ
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ กลับมายืนที่เดิม
ใช่เหรอใช่ทางนี้เหรอ
ไอ้โลกไว้เนี่ย
อ๋อ
ที่จอดเฮลิคอปเตอร์